สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม ผลออกนะครับวันที่ 13 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์อ่านเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออก ครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ผลที่ออกอยู่ข้างล่างนะครับตัวหนังสือสีแดงนะครับ ฮานอยพิเศษผลออก 99428 นะครับ 99428 อันนี้ พิเศษเข้านะครับใครนำ4ไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับส่วนตัวเจาะ ก็เข้าที่49ตัวเน้นนะครับ ออกตัวกลับนะครับ ให้49ออก94นะครับ ส่วน3ตัวเสียดายเนาะผมจับให้ที่349นะครับมันออกเบื้องหน้านะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ เลขเด่นผมหลุดนะครับส่วนตัวประกบก็มาเนาะเลข5นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเลข5มีติด แต่ไปอยู่หลัก10นะครับเลขเด่นผมหลุด ครับก็ถือว่าแนวทางฮานอยปกติหลุดนะครับ กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ออก3 5 5 3 5 9 2นะครับก็เข้าที่2วิ่งโลด ตัวเน้นนะครับ ก็ มันแยกกันมาเนาะผมจับให้2 5เนาะ5ไปข้างบน2ลงข้างล่าง ขยับ1แต้มเป็น3 5เจาะให้2 5ไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าเขาวิ่งโลดอย่างเดียวสำหรับ VIP นะครับอันนี้ก็หลุด ฮานอยปกตินะครับ ครับเรามาดูแต้มรวม3นอยนะครับใครที่นำไป วิ่งไปโลดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับวันนี้ก็ถือว่า แนวทางนะครับหลุดนะครับสำหรับ กิจและกาเนาะไม่มาเลยนะครับวันนี้แต้มรวมวันนี้เมื่อวานผมลืมเน้นให้เนาะ นะครับ ตอนแรกผมเน้นตัวนี้นะครับเพราะว่าผมพูดในคลิปอยู่เนาะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่มาวันนี้ ตัวที่มาก็คือเลข4นะครับ เรามาดู พิเศษนะครับพิเศษก็เข้านะครับสำหรับแต้มรวมวิ่งโลดเลข4 ครับ ส่วนปกตินะครับปกติมันติด6มันไม่มาเนาะมันมาเลข5ก็ถือว่าหลุดนะครับปกติแต้มรวมหลุด VIP ก็แต้มรวมก็หลุดนะครับให้6มันออก9แล้วมันกลับหัว ก็ถือว่าเข้า4วิ่งลูดนะครับแค่ฮานอยพิเศษอย่างเดียวนะครับวันนี้ สำหรับท่านที่ใช้แต้มรวมนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะวันนี้หลุด2ส่วนท่านที่เล่นเฉพาะรอบนะครับรอบไปรอบมันก็ถือว่าเข้าทั้ง2แนวทางนะครับ ก็มาดูชุดวินนะครับ9428มีไหมครับก็มีเนาะ2กับ8มีแต่เลข4ไม่มีเลข9นะ6กับหัวนะครับ ก็ถือว่าเข้าที่28ฮานอยพิเศษนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแต่ว่าใครวินด้วยแล้วก็ไปเล่นตัวเจาะด้วยนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ28 58มีไหมครับ58ไม่มีเนาะมีแต่4 77ก็ไม่มีนะครับ ส่วน35มีไหม3มีแต่ว่าไม่มีเลข5 92มีไหม ไม่มีเหมือนกันนะครับมีแต่เลข2ไม่มีเลข9วันนี้เข้า พิเศษอย่างเดียวนะครับ แนวทาง ก็หลุด1เนาะหลุดปกตินะครับส่วนแต้มรวมก็หลุด2นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะแนวทางไหนหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ การเดินของสูตรนะครับ บางทีสูตรเดิน บางทีพอมันเข้าต่อเนื่องมาเนาะนะครับแล้วก็ หลายๆท่านก็ได้ดูคลิปกันอยู่นะครับ อย่างปกติมันก็เข้าต่อเนื่องมา2วันติด แล้วเพิ่งมาหลุด2วันนี้เนาะแล้วก็เข้าวิ่งโลดแล้วก็มาหลุดนะครับหลุดหมดเลยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะครับ เรามาดูพิเศษวันนี้ผมให้ พิเศษวันนี้ผมให้ที่ เอาตัวเดียวเน้นๆไปเลยไหม ผมให้6กับ3นะครับ พิเศษผมให้6กับ3นะครับเลขเด่น ตามจริงผมจะฟันให้แค่ตัวเดียวนะ ครับ ก็เจาะให้เฉพาะเลข3เนาะ นะครับ จับไป4ชุดวันนี้นะครับ35 36 37แล้วก็38 3ตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ836จะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ36 38ตัวรอง หรือว่าจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ จะไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับวันนี้เลขเด่น ผมให้8กับ1ก็เน้นในที่เลข8นะครับ ก็จับให้ที่81 82 83 81 82 83ติดไปชุดหนึ่งก็คือ91นะครับ เลข1ส่วน3ตัว ไม่ต้องติดหรอกเนาะก็เน้นไปที่789โอ้ขอไปครับ781ฉะนั้นตัวนี้ผมขอจับเป็นเลข87แล้วกันเนาะ ครับ87ท่านจะเอา91ตัวที่ผมเอาออกก็ได้นะครับ บางทีตัวที่ผมชอบตัดออก มันชอบมา ตัวที่เน้นนั่นคือ81นะครับแล้วก็87เพราะเลข1กับเลข7นะครับระวัง กลับไปกันต่อที่ VIP เลขเด่น ได้6กับ9ก็เน้นในที่เลข6นะครับ ก็จะให้3ชุด3 4ชุดเหมือนกันนะครับ36 46 56แล้วก็69 3ตัวผมจับให้ที่ จับผิดนะครับจับผิด ตัวนี้จับผิดนะครับ เป็น60นะครับก็เป็น460นะครับเอา3ตัวไปตัดเล่นนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมก็เน้นให้ตัวนี้นะครับ60เหลือนิดนึงนะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมผมให้รูดที่6กับ8นะครับวานนี้ติด6เหมือนกันไม่มานะครับผมคิดว่ามันน่าจะย้อนหลังหรือเปล่าวันนี้ <coughs> ผมชอบที่เลข6นะครับ ส่วนเลขเบิ้ลก็55 66 88นี่ให้3ชุดนะครับส่วนชุดวินนะครับ พิเศษ63ปกติ81 VIP 69 6ซ้ำนะครับเอามาเฉพาะเลข9 68มีแล้วนะครับวันนี้ ขอเพิ่มเติมเลข5เข้าไปนะครับ เลข5เป็น เลขสูตรกำลังวันนะครับ ส่วนกำลังวันของ วันศุกร์นะครับก็มีอยู่ในนี้ครบเลยนะครับมี691นะครับเลขกำลังวัน วันนี้ผมชอบที่เลข6นะครับ <coughs> ครับก็จะนำไปใช้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจหรือว่าฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับเลข6แต้มรวมนะครับ6กับ8ครับก็จะรับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 14 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ